ไก่ชุบยา ไก่จริงเหรอวะ ถ่ายภาพมาดูเดือดของลงใต้กี่เป้าฮะ จริงเหรอ เขา อะไรอยู่ได้ครับอะไรอยู่ไหน วางแผนใหม่ทุกครั้ง นะครับ อย่าคิดว่าไม่มีอะไรนะต้องประเมินมันสูงสุดไว้ก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์เราก็ต้องตัดยอด นะครับมาทำเป็น มาปล่อยแถว ทำเป็น
ว่าสมุทรปราการคือหนึ่งในจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงของยาเสพติด
ครับตามที่ทางรัฐบาลนะครับกำหนดให้ มีการดำเนินการปราบปรามยาเสพติดอย่าง เข้มงวดนะครับ โดยกำหนดให้จังหวัดสมุทรปราการเราเป็นหนึ่งใน 25 จังหวัด ในการนำร่องที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปนะครับ ในกรอบระยะเวลา 90 วันนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุขุมชินศรีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยท่าน ผู้บังคับการนะครับ ได้ร่วมบูรณาการการทำงานกองกำลังทุกภาคส่วนเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ โดยในการดำเนินงานนะครับ พวกเราทำงานในด้านการป้องกันปราบปรามนะครับ ผลการทำงานตามตัวชี้วัดนะครับ ตามกระบวนการนะครับ ตามกรอบตัวชี้วัด คะแนน 60 คะแนน รัฐบาลให้ความจริงใจก็คือประเมินผลจากประชาชนจะวัดคะแนนความพอใจของประชาชน 30 คะแนน ซึ่งว่าถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากในชุมชนเมืองอย่างสมุทรปราการของเรานะครับ เพราะว่าประชาชนก็ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ออกไปทำงาน ค่ำมาก็พักผ่อนเพื่อจะออกทำงานต่อเราทำงานเป็นกะ 24 ชั่วโมงการที่ประชาชนโดยส่วนรวมประมาณ3 ล้าน 4นะครับ จะมาเห็นกระบวนการการทำงานของเจ้าที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางคณะทำงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ ก็จะต้องเร่งทำงาน อย่างเข้มข้นขึ้น แล้วก็เร่งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบถึงนโยบายของรัฐบาลและการทำงานของพวกเราครับผม
ท่านครับ ท่านผู้การปัจจุบันช่องทางที่จะแจ้งเบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ครับประชาชนส่วนใหญ่อาจจะมองว่ามันอาจจะ ไม่มีช่องทางที่จะแจ้งหรือไม่หวั่นในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้อยากบอกอะไรกับชาวบ้านในเรื่องของการให้ข้อมูลกับทางภาครัฐครับ
เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับใน ในนโยบายของรัฐบาลเรื่องการ เร่งรัดปราบปรามยาเสพติดในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในมิติของการป้องกันและก็ปราบปรามนะครับวันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ มอบหมายให้ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลัง นะครับและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเราปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยประจำอยู่แล้วนะครับและยกระดับเพิ่มความเข้มเข้าอีกนะครับ เพื่อให้ยาเสพติด ลดน้อยที่สุดนะครับมันอาจจะไม่หมดไป 100% แต่ว่าก็ต้องลดน้อยที่สุด นะครับแล้วก็ต้องทำให้ชาวบ้านนะครับพี่น้องประชาชนอุ่นใจนะครับเห็นผลนะครับภายเรามีระยะเวลาในการปฏิบัติอันนี้ยืนยันเข้มข้นแน่นอน นะครับ ยืนยันเข้มข้นแน่นอนนะครับสำหรับช่องทางเนี่ยนะครับในการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆเรามี1386นะครับมี191นะครับ191นายกได้ตลอดอยู่แล้วนะครับเป็นของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามันจะไปขึ้นถ้าในจังหวัดจะไปขึ้นที่เราเลย นะครับแล้วข้อมูลพวกนี้จะถูกเก็บเป็นความลับหมดนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ถ้ายาเสพติดมันน้อยลงเนี่ยปัญหาเรื่องคนคลุ้มคลั่งนะครับอาละวาดต่างๆมันจะลดน้อยลงด้วยความหวาดระแวง นะครับ ของพี่น้องประชาชนก็จะลดลงนะครับแล้วถ้าเรามีความเชื่อว่า นะครับ ข้อเท็จจริงกับความเชื่อมันค่อนข้างจะสอดคล้องอยู่แล้วว่าไอ้ปัญหายาเสพติดเนี่ยนะครับมันเป็นต้นเหตุของปัญหาอาชญากรรมด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นอะไรพวกนี้นะครับมันก็ สืบเนื่องมาจากปัญหายาเสพติดเหมือนกันนะครับถ้าเรา สามารถเข้มงวดกวดขันปราบปรามให้ยาเสพติดลดลงไปได้ปัญหานี้ลดลงได้ปัญหาอาชญากรรมก็จะลดลงไป นะครับโดยทันที นะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วในขณะนี้ในส่วนของสมุทรปราการเนี่ยก็ อาชญากรรมต่างๆลดลงไปค่อนข้างมากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็น นะครับ
โอเคครับ
อายุไหนเนี่ย
36ครับ
36มีลูกป่ะ
เนี่ยลูกกำลังท้องอยู่ครับ
ที่ตรงไหน
ไม่ใช่
3 เดือนได้เท่าไหร่
ต้อง ต้องสลับวันเข้า
นี่เราทำมากี่วันแล้ว
เป้า
10เดี๋ยวก็ให้ข้อมูล ถ้าเป็นประโยชน์ก็จะได้ ลดโทษเข้าใจป่ะ ตอนนี้มันก็จบแล้วแล้วนู่นน่ะ
ไม่เกี่ยวกับเขา
เดี๋ยวว่า เอาเวลาเขาขายได้ตังค์แล้วก็ให้เราก็
ไม่เกี่ยวครับ
ฮะ
ไม่เกี่ยวครับ
ได้ทำมานานยัง
เพิ่งทำมา2-3 เดือนครับ
ได้รถป่ะเนี่ย ใช้
รถมอเตอร์ไซค์คัน
มอเตอร์ไซค์ใคร
ของผมครับ
แล้วเงินที่ไหนไปซื้อ
ผมรถมันตั้งนานแล้วครับรุ่นน้องมันให้ครับ
เหรอ
ครับผม
แต่เวลาที่โอนใช้บัญชีเมียโอนครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากัน นี่เจอในบ้านหมดเลยใช่ไหม
ตัวครับ
ฟุ้งฟิ้งเลยขนาดนี้
เยี่ยมขอบคุณมาก อันนี้เป้าของงานอะไรวะ
งานปอ
ก็
ไอ้คนเนี้ย
ไอ้แก๊งลูกเจี๊ยบเลยนะ